มันจะเปิดทั้งหมดสองสวิตช์
แล้วเปิดสวิตช์ไหนบ้างอ่ะ
สองสวิตช์อะ เนี่ยมันจะมีสวิตช์นะพี่
มันจะมีสวิตช์ล่างแล้วก็สวิตช์บน
ไปละ
สายตาเราต้องว่องไวเสมอ กูมีความรู้สึกเหมือนไอ้เหี้ยนั้นแม่งฟาร์มมาหมดแล้วมั้งเนี่ย
มีกล่องอุ้ยพี่ได้บ้องว่ะพี่
จริงเหรอเออกูเล่นไม่บ้างเหมือนกัน ไป
ติดอะไรวะ
ฟาร์มไม่ตายมันก็น่าเบื่อนะมันก็เปื่อยอะไรต้องตายอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยตื่นเต้น
รอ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 ขอหน่อย
กูให้กำลังใจตัวเองอยู่นี่
ไป let's go
ชีวิตเรามันเศร้านะพี่นะคนฟาร์มอ่ะ
โบมาจากไหนอะเสียงโบอะ
ผ่านแน่ผ่านได้แน่นะไอ้หมู
เชี่ยคดู
ได้ดิได้ดิผ่านตลอด
เดี๋ยวถ้าผ่านไม่ได้นะ
กูผ่านได้ไอ้เหี้ยแต่มึงต้องดูข้างๆดี
ที่รักที่รักจะทำยังไงกับไอ้นี่ดีอะ ทางผ่านเรือนี่
ไม่ดำน้ำเลยเหรอจู เออดำน้ำเหอะกูว่า
มึงดำน้ำไปลึกๆเลยนะ
ต้องลึกด้วยเหรอ
ไม่ลึกมากแต่ก็พอดี
เฮ้ยมีซากเรือด้วยอ่ะตรงเนี้ย
แล้วกูเห็นรู้แล้วกูเห็นรู้ละ
เว้ยตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย <laughs> คนดูเราอยู่ใต้น้ำเขาวันนี้เราจะพาไปดูปะการังนะตรงเนี้ย
แล้วก็ค่อยไปดำใกล้ๆนะพี่มันอยู่ได้แค่สิบนาทีมั้ง
เออเห็นแล้ว
ดำน้ำดีอะ
ออกไปก่อนออกไปไกลๆฝั่งก่อน เว้ยคนดูดูดิครับวันนี้เราอยู่กันในทะเล ทะเลอะไรวะ ทะเลอะไรดีวะ ทะเลอันดามัน เฮ้ย ท่าไม่ดีว่ะจูกูว่า ขอบคุณดาวครับเก้าสิบห้าดาวสวัสดีครับคำตอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรือมันโคตรช้า
ก็ว่าจะหาเงินไปสู่ขอ เลยเกะกระปุก
ไม่มีซ้ายมือมีคนเอ้ยไม่ใช่คนด้วยว่ะ
เอาเงินที่สมไปสู่
เหมือนคนเลยเฮีย
เหี้ยไอ้กุบไอ้กุบกระบุดไอ้สัตว์ เอ๊ะเสียงอะไรบึ้มนะ
ว้าฮูว้าฮู ว้าฮู ไอจูตัวเหม็นอับมากเลยนะ กินมึงหรือกินเรือเนี่ยกูอยากรู้
กินเรือพี่กินเรือ
กับตันจูไงคนดู เขามีลูฟี่ไอ้เหี้ยนี่ลูเยิบ รอรอรอ ชาวฟาก้าดีวอเตอร์รอแน่เดี๋ยวน้ำไง ผมเป็นหมีแล้วกัน
หิวเหลือเกิน ไปฟาร์มอะไรอ่ะ
แคปใต้เมืองอันเดอร์เวิลด์แหละ
อันเอ่อ underwater เดี๋ยวจูพาแรปมาหน่อยจะได้ไปให้ให้สอนสอนให้แรปลง สายทะเลอยู่แล้ว
ผมว่าถ้าเกิดอาแรปขับเรือเป็นผมว่าอาแรปชอบเลยอะ
เออเรือดำน้ำอ่ะ
พาพี่แลบไปดำน้ำดีกว่า
ถ้าตายนี่เรือหายเลยนะ
เฮ้ยไอไอจูโลเกตเหลือร้อยสี่สิบอะมันจะพอวะ
เหลือเฟือพี่
ชัวร์นะ
ไอหมูพอวะ
ตีถังก็ดีค่ะครับ
อะไรพอ
โอเคละ
โลเกตเอาไปเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบขาไป ยังไม่ถึงเลย
ร้อยหกสิบขาไปพอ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 ขากลับเดี๋ยวมันได้จากนั้นอยู่แล้ว
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ ตอนนี้วางขากลับด้วยเหรอ
เออ
ขาไปอะพอขากลับไม่รู้
อ๋อใส่ของในเรือได้ด้วยวะ
จะพูดงี้ ขาไปอะพอ
ตอร์ปิโดของเรือพี่แม่งติดตามเรือนะเว้ยถ้าเกิดมันมีเรือวิ่งอ่ะ
ขากลับกลับเอง
ใช่เหรอเฮ้ยน่าสนใจนะ ต้องไปแลกเหรอหรืออะไร
บิน
จ๋า
ยี่ห้าสแคปพี่ตอนลูก
ขาไปอะพอขากลับกลับไว้ด้วย
เอ้ยก็เวอร์ไปพี่อะไรครับ
ตายไงเฮีย ไว้กลับไว้เลย teleport อะ บอกให้
ว่ารัฐแม่งเป็นเกมที่แบบ เป็นเกมสี่ร้อยที่คุ้มมากเลย
เออ
จริงอันนี้จริง
เออ
นะแม่งเป็นเกมสี่ร้อยที่แบบคุ้มเหี้ยๆเออ
แม่งอัปเดตเรื่อยๆด้วย แล้วแม่งจับโปรโคตรดีแต่จับสคริปต์ไม่ได้
ถูก
ถ้ามันจับสคริปต์ได้คือแม่งของจริงเลยอะ
มันก็เหมือนลงมอสนั่นแหละ
เราก็จะมีแต่แบบว่า คือไอ้เหี้ยนี่ฝีมือล้วน
จับยากปะ มันเหมือนมันแค่เปลี่ยนแปลงไฟล์ในคอมตัวเองอะ
มันเหมือนมอดอะเออ
มันไม่ได้แบบ
มาแล้วผมมาแล้ว
ใช้โปรแกรมอะ ลงรัดกันด้วยเหรอพี่นิดนึงครับนิดนึงครับ มีพี่กับพี่ปอเล่นอยู่แล้วก็พี่เซสามคนครับ
กัปตันจูแล้วเราถึงเนี่ย
แล้วก็มีจู
เอ่ออีกประมาณสามนาทีครับผม
เฮ้ยเรือกูเจอเรือกูเจอเรือกูไปก่อนละ เฮ้ยมึงก็มาคนเดียวเหมือนกันโอเคป่ะเราต่างคนต่างไปดีกว่าเนาะเอาตรงๆถูกปะล่ะ เอ้เฮ้
เดี๋ยวคุณบิลลี่นี่เตรียมเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วนะครับเราจะลงใต้น้ำแล้วมีความดันสูงนะครับข้างล่าง
ครับผมผมจะมี
ไอ้เหี้ยมีคนขับบอลลูนมาบ้าน
การการฮะใช่เหรอ
ใช่
มันไม่โดนแซมไซด์เหรอ
มันรุนไม่โดนแซมพี่
น่าจะโดนพี่
โดน
โดนด้วยเหรอ
โดนดิ อะไรที่บินได้โดนหมด
บินได้โดนหมดอ่ะ
ขณะเฮียเราบินฮอตัวเองกันโดนเลยสัตว์
อะไร
เออมันมันไม่บินเข้าบ้านมันไม่บินเข้าบ้านบินไปทาง อื่น
I am I am friendly
เอ่อเดี๋ยวผมจะทำการดำน้ำแล้วนะครับคุณบิลลี่
friendly ไม่มีอยู่จริงพี่แล้ว
ครับผม อันนี้ผมจะเครียดหรือเปล่าครับผมจะมีสถานะเครียดหรือเปล่า
เอ่อมันจะกดดันนิดนึงนะครับข้างล่างผมบอกไว้ก่อน เพราะมันจะมืดมาก
ยิงขี้อะไรวะ
Don't kill me I am friendly
โอ้ คนดูดูสิครับข้างใต้นี้มีปะการังด้วย เรากำลังจะลงไปในใต้ underwater ครับคนดู ตอนนี้ นี่มีสาหร่ายทะเลครับและมีปลาแอนโชวีว่าอยู่รอบๆเรานะตรงนี้ <laughs> สถานการณ์เป็นไงบ้างครับกัปตันจูด้านหน้าเรือ
เฮ้ยจื้อ
เอ่ อเราจะต้องรอดรูนิดนึงครับอาจจะมีขรุขระนิดหน่อย
อ่า
เสียงข้างบนนี่คือเสียงคนนะครับเสียงบอทนะครับ
ไม่ได้ยินเฮียอะไรเลยครับได้ยินเสียงเรือดำน้ำครับตอนนี้
เฮ้ยเจอดาวไวกว่าเดิม
เราจะทำการขึ้นแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยจูไม่โกหก
อันนี้ผมสั่งให้ผมลงได้แล้วบอกนะครับคุณจู
ลงได้เลยครับคุณบิลลี่เอาโลเกตออกได้ครับคุณบิลลี่
คุณเอาออกสิครับหน้าที่คุณนะคุณกัปตัน
โอเค
เฮีย
ไม่ถ้าเราฟาร์มโลเกตอะมันจะได้เยอะอยู่แถวๆนั้นอะ
อุ้ยอะไรอ่ะ เฮียทูน่าทูน่าอำมหิตเมื่อกี้คุณดูเห็นปะ
<laughs>
เป็นนี่อะไรคะไม่รู้
ทำไมพี่โดนปลาทูน่ากัดเหรอ
พี่ปาปิรันย่าเปล่า
เฮ้ยตกใจเฮีย
บอทมันโหดนะพี่ระวังหน่อย
การเล่นเกมรัดนั้นเราจะมือลอยไม่ได้ฮะเพราะถ้ามือลอยก็เหมือนในบาร์ครับ
ไอจูมึงฟาร์มตามโลเกตด้วยนะ
เออได้ได้ได้
ทำไมอ่ะพี่แรป
ไปไปเยี่ยวแป๊บ
อ่าไม่งั้นมึงกลับไม่ได้นะ
มันบอกว่าไปเยี่ยวแป๊บแล้วมันเป็นคนขับเรือแล้วคาโก้อะเสือกขับมาทางเราพอดี
กูอยู่กูอยู่ห้องครัวตอนนี้
ตามหลังพี่อยู่ตามหลังพี่อยู่
มีคนขึ้นคาโก้พอดี
เฮ้ยมีตู้เกมด้วยมีตู้เกมด้วย
อ่ะแล้วเล่นหนึ่งกับประเด็น อืม
อ่าไม่เล่นกันไม่เล่นกันอะไรครับ
เฟี้ยว
เอางี้คิดดูนะมีคน
ไม่เล่นกันอะไรครับ
ไม่บัตรบัตรเขียวต้องมีสองใบลืมบอก
ขึ้นคาโก้พอดีเรียบร้อย
พี่เล่นไพ่ไหมเนี่ยนั่งเล่นไพ่ได้นะ
ใช่เหรอต้องมีสองใบเลยเหรอ
ใช่เพราะเพราะว่ามันจะแตก เพราะมันเปิดทั้งหมดประมาณกี่กี่ประตูวะประมาณน่าจะประมาณห้าหกประตูได้อะ
เอ้า แล้วนี่ห้องอะไรอ่ะ
แต่ได้กระจกได้พี่เดี๋ยวศพมีศพมี
เออ
ห้องอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้ขาหมูมึงมาเป็นทำไมมึงไม่มาวะ
อ่ะแล้วไม่ไม่
ไม่เราต้องลงแล้วแล้วแล้วไปทางไหนวะ
ไม่เข้าบ้านให้กูล่ะ
พี่พี่ฟาร์มฟาร์มอย่าเพิ่งขึ้นดิพี่พี่จะขึ้นเลยเหรอ
มันคือตรงไหนอ่ะ
ฟาร์มฟาร์มทีละชั้นไหม
อ่าได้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 อ๋อมันมีหลายชั้นเหรอ
มีหลายชั้นพี่
เออคุณจูฮะผมเกิดปัญหาผมออกไม่ได้ฮะ
เชิญครับเชิญ
ลุงขาหมู
ว่าไงครับ
เห็นหมีไหมกลางน้ำมายิงให้น้องฤทธิ์หน่อยน้องฤทธิ์จะเอาเนื้อ
ไหนอะแล้วไปฟาร์มยังไงอะมึงไม่มึงไม่นำเลยเฮียมึงฟาร์มเป็นน่ะ
โอเคพี่มามามา
เร็วเร็ว
เอ้า โดนด่าซะมึง
มันยังไม่ตาย
พี่ไปอีกฝั่งก่อนนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่มาฝั่งนี้ก่อน
มันยังไม่ตาย
แป๊บนึง
พี่กินอะไรอ่ะ
อ๋อกินของเน่าฮะ
มีคนไหมนะเราไม่เสี่ยงดีกว่า
เนี่ยพี่ในกล่องอ่ะมันจะมีพวกอันเนี้ยเยอะเลย
มันตาย
ไหน
โอเค
พี่มาห้องเรือดินี่นี่กล่องเนี่ยเห็นปะจะเป็นกล่องลักษณะแบบเนี้ย
อ๋อ กล่องสีฟ้า
ตัวนี้จะตายอ๋อไม่ใช่
ไม่ตายไม่เอา
ไม่ฟาร์มฝั่งนู้นไปเฮ้ย มึงใครอะ
ผลไม่ใช่บอทบอทพี่บอท บอทแม่งโหดบอทแม่งโหด
ที่รักเอา barricade ด้วยใช่ป่ะเห็นพูดอยู่
มันเขียนได้แล้วครับไม่ต้องแล้ว
เนี่ยผม ผมผมได้ไอ้แผ่นวงจรมาสามอันเนี่ยพี่ไอ้กล่องเฮียเนี่ย
เออเก็บไปเถอะ
เอามันแม่งรวย
เราต้องสายตาไวนะการที่จะเล่นรัฐนั้นเราห้ามเหม่อเด็ดขาดนะฮะสายตาเราต้องมองกว้างตลอดว่ามีศัตรูหรือไม่
ถูกครับ
ไม่งั้นของที่เราฟาร์มมานั้น อาจหายได้
ไปพี่ขึ้นบนเลยก็ได้ขึ้นบนเลย
ไม่เออข้างล่างอ่ะเดินดีๆนะยังไม่หมดข้างล่างอ่ะมันเยอะ
ไม่มีอะไรหรอหมดแล้วเหรอ
ตั้งอยู่วะ
ห้ามเหม่อลอย
เดินดีๆ มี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 
มีเหรอวะ
ต้องเกิดใช่ไหมหมู
กองเกิดกองเกิด มีอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยมันมันจะมีอีกทางหนึ่งอ่ะที่ต้องไปปุ๊บแล้วมันจะขึ้นไปข้างบนทางที่กูแบบไม่ได้ยิงบอทอ่ะ
ไอ้เหี้ยเราเราหลงทางฮะกัปตันจู
ถูกครับ ผมจะบอกว่าผมมาฟาร์มอ่ะผมตายครับเมื่อเช้าอ่ะ
ห้ามเหม่อลอยเด็ดขาด การฟาร์ม
ผมกับพี่เสียรอด ไม่ไม่แล้วพี่วิลลี่พาไปถูกคนด้วย
เฮ้ยเงียบนึงไอ้จู
ที่รักเอ็กอะสลับ
ต้องเกิด
เรือถูกไหมสลับที่นั่ง
ใช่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 เสียงเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
มันมีเสียงบอทเดินอยู่พี่
เอาเลยหอมโล่งโล่งโล่ง
ไม่ชอบแสงข้างใต้นี้เลยว่ะแม่งแสบตาว่ะ โอ๊ะเอ้ยโอ๊ะโอ๊ะ
เอ้ยพี่อย่าไปโดนรังสีนะพี่อย่าไปโดนสีพี่อย่าไปโดนสีผ่านไปได้
ชิบหายแล้ว
เดินออกมาห่างพี่ออกออกออกไปอีกฝั่งหนึ่งได้เดินออกไปเรื่อยๆยาวๆเลย
แม่ ชิบหายแล้วกูต้องหายาไอ้จูกูโดนเจ็ดสิบกว่า
อ้าวผมลืมเตือนพี่เหรอ
ผมโดนสามสิบ
มีน้ำไหมกินน้ำก็ได้นะรังสีอ่ะกินน้ำก็ได้
มีน้ำเปล่ามันอ่ะ
ยังแม่กำ
ดูทรงไม่ได้พก
ดูส่งน่าจะกูต้องขับเรือไปส่งแล้วล่ะ <laughs>
ทำไมมันเดินผ่านไม่ได้วะตรงนั้นอะ
เฮียไม่มีกล่องเลยวะไม่มีกล่องเลยอะ
มันรังสีแรงมากพี่มันแรงสีแรงมากแรงมาก
แรงมากเลยเหรอ
ใช่แรงมากถังเขียว
ใช่แรงแบบแรงเลย
เอ้ยไอหมูกูว่ากูเดินครบหมดแล้วนะมีเหรอวะ
มีคน มีคนมา
ครบหมดแล้วเหรอไม่ถ้าครบหมดแล้วก็
เออหมดแล้ว อ๋อนี่พี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไอห้องการ์ดเขียวเนี่ยผมว่าพี่ใส่เลยดีกว่า
ไหน ไหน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 
เนี่ยเนี่ยไอห้องปัดปัดเขียวอะ หลังห้องครัวเลยนี่พี่
มันจะมีห้องบัตรเขียวหยิบย่อยอีกนะ
ประตูเนี่ยมันจะเปิดได้เห็นปะ
ใส่อะไรอ๋อใส่ฟิวเนี่ยเหรอ
ใช่พี่ใส่ฟิว
เออไอจู
อ้าวใส่แล้วใส่แล้วไม่เห็นมีเหี้ยเลย
เออไอหมู
อ๋อ
ไม่มันจะมันจะต้องเปิดมันจะเปิดทั้งหมดสองสวิตช์
อ๋อคือเปิดสวิตช์ แล้วเปิดสวิตช์ไหนบ้างอ่ะ
สองสวิตช์อะ เนี่ยมันจะมีสวิตช์นะพี่
มันจะมีสวิตช์ล่างแล้วก็สวิตช์บน
ไปละ
สายตาเราต้องมองไวเสมอ กูมีความรู้สึกเหมือนไอ้เหี้ยนั้นแม่งฟาร์มมาหมดแล้วมั้งเนี่ย
อ้าว
มีกล่องอุ้ยพี่ได้บ้องว่ะพี่
จริงเหรอเออกูเล่นไม่บ้างเหมือนกัน
เออ
<laughs>
เนี่ย ไอพี่ตรงนี้มีลูกบ้องพี่เห็นไหมเนี่ย
หน่วยอยู่
วางไว้เนี่ย
วางเลยเหรอ
ไม่มันเป็นกล่องเฉยๆมันเป็นกล่องกระสุนมันเป็นกล่องกระสุน
สัตว์เป็นกล่องเฉยๆใช่
เฮียมันหลอกเราพี่
ไปไปต่อคุณจู
เฮ้ยเฮียในเครื่องนี้มีน้ำมันด้วยวะ
ไหน
ใช่ใช่มีหมด
มันฟาร์มมาแล้วหรือเปล่าวันนี้ทำไมของ
ออกไงวะเนี่ย
ออกงี้ไงโง่ แล้วขึ้นใช่ปะ
โอเค
แมนนวลอีกแล้ว ขึ้นเลยพี่ เออไอจูเวลาไปดู ซี ซี ที วี ถ่ายโค้ดให้กูด้วยเดี๋ยวกูจะเอาโค้ดใส่
เออ
นี้บ้านยังไม่โดนครับ
อันนี้ห้องใครอะห้องกัปตันไพ่เหรอไม่เห็นมีคุยเลยยันแม่กูเข้ามาทำเฮียเนี่ย
เออห้องกัปตันไม่เห็นมีอะไรเลยวะไอไอหมู
อ๋อนี่นี่มีโอมีโอมีโอ
นะห้องกัปตันไม่มันจะมีห้องพักใช่ปะมันจะมีกล่องอยู่ข้างบนหัว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องดูดี
อ่าดูเห็นแล้วเห็นแล้วเจอสองกล่องมีแค่สองใช่ปะ
ๆประมาณนั้นครับพี่
อ๋อมีสามมีสาม
คุณลิศเป็นไงมั่งฟาร์ม
หนูดิไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย หนูดิได้ตีเตียงอยู่
พี่ไอห้องบัตรบัตรเขียวกันเนี่ย
วิ่งดุกดิกดุกดิกตีเตียงอยู่
ห้องบัตรโคตรเยอะเลย
ไม่ ห้องนอนใช่ไหมห้องนอนใช่ไหม
เออเป็นห้องนอน
แล้วกูเจอห้องส้วม
อ่ะห้องนอนจะเป็นบัตรเขียวข้างบนประมาณสี่ห้อง
มีเฮียอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีเฮียอะไรเลย
กูเจอบอทสองตัวเองเออ
มีอีกพี่มี
เนี่ยพี่บัตรเขียวอีกห้องหนึ่ง
ไอ้เหี้ยบัตรจะแตกว่ะไอ้จู
โอ้ยเรามาไกลมากเลย
ชิบหายแล้วบัตรเขียวโคตรเยอะเลยไอ้เฮียหลายห้องจัดเลย
แล้วไหนอะน้องห้องห้องบัตรแดงอะ
ห้องบัตรแดงมันจะต้องไปอีกพี่
ใครอยู่บ้านบ้างวะ
ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องขึ้นข้างบนหรือไอเนี้ย
ไอ้หอม
ชิบหายแล้วบัตรแตก
ว่าไงครับเจ๊
หรือว่าต้องเดินไปอีก
พี่คิดอยู่ว่าพี่จะเข้าบ้านยังไงดีนะ
ทำไมอ่ะ
ของพี่คอมโพเนนต์ค่อนข้างที่จะเยอะระดับหนึ่งเลยนะ
เฮียพี่บัตรแตกแล้ววะ ทำไงอะ
ไม่แล้วมันจะต้องแล้วห้องบัตรแดงอยู่ไหนอะประเด็นอะ
ห้องบัตรแดงพี่ต้องเดินหาผมจำไม่ได้ว่าอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างอ่ะ
ทางโคตรลึกลับเลยวะ
พี่รักอยู่โคตรไกล
ไอ้ตรงนี้มันเป็นเป็นน้ำปะ
ข้างบนก็ขึ้นไม่ได้
ไกลมาก
ไอ้ที่ตรงนี้เป็นน้ำไอ้สัตว์พ่อ
ต้องเดินอ้อมไปเรื่อยๆอ่ะพี่มันจะอ้อมทั้งเกาะทั้งไหนพี่ไออ้อมทั้งไอเนี่ยน่ะ
เฮียของกดชัดๆ
มันอ้อมทางไหนอะปัญหา
ผมไม่ได้ไปเองไงผมเลยบอกไม่ถูก
พี่ลงล่างก่อนพี่ลงล่างก่อน
อ่ะลงล่างแล้ว นี่กูมากับคนโง่เหรอวะ
เฮ้ยพี่เบาด้วยอ่ะ
ก็รู้อยู่อาจูของคู่กันอยู่แล้ว
แม่งเอ้ยชวนกูมากูคิดว่าเป็นพ่อมึง ไอ้เหี้ย
พี่ไอหมูมันเป็นพี่ผมตายเมื่อเช้าอ่ะ
ใช่พี่จูหรือ
เออ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงตีน
เปล่าที่ชอบหาชู้ในเมือง
ฮะ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่เลยพี่ปลอมปลอมชื่อมาขอเบอร์หนูอยู่อย่าพูด
อ้าวชิบหายอีกแล้วเหรอ ไอพี่แต่กล่องนี้เรามันมันเกิดเรื่อยๆนะไอ้กล่องเฮียน่ะ
เออ
ไม่งไอ้ตรงเนี้ย
ไม่มึงหาห้องมึงต้องหาห้องบัตรแดงก่อนตอนนี้แล้วต้องเดินต้องเดินผ่านหลังสีปะไม่ต้องใช่ปะ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
ไปดีกว่ากลับดีกว่าคนดูเราเห็นเรือละ
เออไม่ต้องพี่มันจะมีฝั่งหนึ่งที่ไม่ต้อง
อ๋อจูนี่ไงขึ้นมา กูเจอละ
อ๋อบันไดกลางเหรอ
เฮ้ย
ตายไหมมันตายแล้วใช่ไหม
ครับผม
ไอหอม
ว่า
ไอหอมอยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เออหนูลิศก็ได้เดี๋ยวให้หนูลิศไปหนูลิศเดินไปทาง
ไอพี่นี่ห้องฟิล
market หินข้าง market
ไปทำอะไร
ไหนห้องฟิว
มองจากทางบ้านมันมีตัวล้มอยู่ยิงล้ม
นี่ไงฟิลห้องฟิลเนี่ยห้องเนี้ยห้องเนี้ย
หินข้างมาร์เก็ตน้องลิศกำลังวิ่ง
นี่นี่ห้องนี้ บัตรแดงบัตรแดงบัตรแดง
ใช่
หินไกลใช่ไหม
หินใกล้ใกล้ market เลยข้างๆเลย
อ๋อ ฝั่งไหนอะถนนฝั่งนี้เหรอฝั่ง
ไหนเสียงเสียงเสียงติ๊บนี่อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
ไม่รู้พี่เสียงตึ๊ดมันตรงไหนวะไอหมู
อะไรนะ
น้องลิศอยู่กลางถนนนะเห็นน้องลิศไหมหินไหน
เปิดตรงไหนวะ การแดงอ่ะ
ขวาหินขวา
หิน ตรงข้างหน้านู้นใช่ไหมที่น้องลิศวิ่งไปใช่ไหม
ไอพี่มันคือห้องเนี้ยพี่
ใช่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 
ไหน
เนี่ยมันคือห้องเนี้ยเนี่ยพี่เห็นปะ
ไหน
เนี่ยมันคือห้องเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่หนูลิศขวาสิขวาหนูลิศสิ
แล้วไปไงอ่ะ
ไม่รู้
ขวาหนู
อ่า
เอ้า
ไอหมูไอหมู
เดินทาง market อีกฝั่งหนึ่งว่าไงนะ
เอ้าไป
ตรงข้าม
มึงบอกกูดิ
ไงมันไปไงอ่ะ
มาร์เก็ต
ห้องบัตรแดงเจอแล้วมันไปไง
ปัดแดงเจอแล้วไปไงมันจะมีฟิวใส่วิวฟิวใส่ดีๆแล้วเปิด
อ่าใส่ใส่ฟิวแล้วไงต่อ อ่ะกู
ก็มันมันก็ต้องใส่อีกอันหนึ่งพี่มันต้องเปิดมันจะเปิดสองทั้งหมดสองอันนะ
ไอ้เหี้ย
สวิตช์อะ
ก็ก็เคยห้องบัตรเขียวใช่ปะ
ซับซ้อน
ไม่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 มันมันมันตรงนั้นเลยพี่ตรงนั้นเลย
ไหนลุงอยู่ไหนอะ
ไหนวะ
ไอหินนึงไอหินนึง
ถัดไปอีกเหรอ
ไม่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 หินตรงข้างข้าง market สิหนู
ไหนวะ
หินเลยวะ
เดี๋ยวห้องข้างบนปะเนี่ย
กูเห็นมีอยู่ชีวิตเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
ฝั่งหน้าบ้านเราเหรออ๋อหินน้อยเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอจูหลบดิ
เออแต่มันเป็นกระแสกระแสกระแสสลับอยู่ตรงไหนวะ
มึงไปหาเปิดดิไอจู ไม่มันมันอยู่ในชั้นเดียวกันไหมไอ
ชั้นเดียวกันครับพี่
ไอ้เหี้ยชั้นเดียวกันด้วย
ยัดแม่ไหนวะ ใส่ฟิวอันเดียวใช่ปะ
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสองสวิตช์อะ
ใส่ฟิวอันเดียวใช่จ่ายใส่ฟิวอันเดียวใช่ปะ
ใช่ครับพี่
ใช่ด้วยมันตอบว่าใช่ด้วย
เนี่ยกูเจอแล้วสวิตช์หนึ่งไอจู
นี่
หน้าประตูเลย
หาอยู่ สวิตช์ไม่อยู่ตามกำแพงใช่ปะไอ้หมู
เจอกันดีว่า
อยู่ไหนวะ อยู่ในชั้นเดียวกันใช่ไหม
เหี้ยไม่มีไอ้หมู ลองขึ้นชั้นบนดีกว่า
ไม่มีเหรอ มีสองสวิตช์มันสวิตช์ที่เดียวกันเลยมันจะมีอันข้างล่างแล้วก็อันข้างบนถัดๆกันอะ
เอ้าสรุปอันข้างบน
มันจะอยู่ด้วยกัน
ไม่สวิตช์ที่ใส่ฟิว
ประเด็นคือเราจะเข้าบ้านยังไงดีนะ
ไหนวะ
เออไหนวะ
เฮ้ยแม่งเอ้ยไปเองได้ปะวะ
มึงรีบมาให้หมูมา ตามมามึงอะใส่ชุดดำน้ำมา
เนี่ย
เออเดี๋ยวไป
เออเนี่ย เออ
พี่เอาไปผิดคนแค่นั้นแหละพี่
พี่เฮีย
ไอ้เหี้ยชีวิตมันอยู่ไหนวะ
แม่กำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าทางไหนดีนะ ให้อยู่บนรูปไหมอุ้ยอุ้ยมีคนนะ
ไม่มีครับ
เออเพิ่งลงครับ
ให้ส่งหน่อยว่า โอ้ยอย่ายิงกูเด้อ I'm friendly นะ I am friendly
สวิตช์มันอยู่ตรงไหนวะเขาดูมีใครรู้ปะ ไอ้หมูมึงดู
เฮียสวิตเอ
stream กูดิมันอยู่ตรงไหน
แต่ผมดูให้
สวิตเอสวิตเอ
โอ้สองคนด้วย
เนี่ยกูเจอแล้วสวิตช์หนึ่งตอนเนี้ยมันเหลือ B อ่ะเอ้ยมันเหลือสวิตช์ A อ่ะสวิตช์ A อยู่ไหนไม่รู้อ้าว เจอแล้ว
ผมใส่ฟิลเนี่ยผมใส่ฟิลเมื่อกี้ไงพี่
เสร็จแล้วใช่ไหม
อ่ะพี่ออกอ่ะเปิดเปิดแล้ว
อ้าว อ้าวอีเหี้ยก็อยู่ตรงนี้นี่
อ่ะ สรุปเจอแล้วใช่ไหม
เอ้ยพี่เปิดให้ผมหน่อยเอาต้องเปิดละ
อ๋อ แต่กล่องแต่กล่องไอ้เหี้ยนี่โคตรกากเลยวะ กล่องจ่า กล่องยังกึ่มอ่ะกูบอกให้ กล่องแบบอารมณ์จอ
ผมจอ
เออ
ได้เตาใหญ่มาหนึ่ง body rifle มาหนึ่งเฮีย ทำได้น้อยจังวะ
ทางนี้ก็ต้องพิษเหมือนกันแล้วมีบ้านอยู่ตรงนี้ด้วยกับตรงนี้เราไม่รู้ว่ามีคนสเกลดักหรือเปล่า
หาข้าวกินแป๊บเด้อ
โอเคครับ
ไอ้หมูมันมันจะมีอีกฝั่งไหมที่ไปได้อะ
ว่า ใช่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 
กูข้ากูขับเรือข้ามไปเลยได้ป่าวะคุณดูกูดูทรง เนี่ยแล้วกลัวมันดักแถวนี้มากเลย
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูเข้าไปดู stream พี่ปอจะได้บอกพี่ปอให้
ต้องรูดใหม่แล้ว ถ้ากูต้องเสียบัตรแดงเพื่อเอาสปริง ไม่อ่ะไปจูกลับเรียบร้อยแล้ว
กลับเลยเหรอพี่
เออกลับเลยมึงจะยืนรอทำเหี้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เราต้องไปหาบัตรฟ้าบัตรเขียวเพิ่ม
แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เกิดอีกรอบพี่
โอเคแล้วเราสะพายบล็อกกันสองคนเลยพี่
รอเหี้ยอะไรอ่ะไปเถอะ อุ๊ยสัตว์ห้องเหี้ยนี่อีกแล้ว
หลอนหลอน
จงไม่เห็นกูจงไม่เห็นกูจงไม่เห็นกู
<laughs> นี่ผมโดนพิษ
แป๊บนึงนะ
จงไม่เห็นกูจงไม่สนใจกู
โอเค ป่ะพี่พร้อมละ
ไม่เห็นกูจงไม่เห็นกู
โอ้ย ให้กล่องมันเกิดอีกแล้วว่ะจู
กูรอด แล้วกูรอดแล้วกูรอด
ใช่พี่กล่องมันเกิดเรื่อยๆ
เออ
อีสัตว์อย่าง
เออ
เฮ้ยได้คอมพิวเตอร์
โกงอ่ะ
เออ
พี่พี่พี่เลยนั่นอะ
เลยอะไรอ่ะ
เลยกล่องกล่องเออพี่ลอยกลับไป
I am a champion
เออมันมัน
อุ้ยเหี้ยคลองสี
We are the champion
เฮ้ยเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ รวยอยู่รวยอยู่ เดี๋ยวไปเอาบัตรเพิ่มก่อนไอ้รอดน้องเลิฟหาบัตรแดงเลยดิ ไอ้หลอดน้องเลิฟ
แต่วงจรมาห้าคอมพิวเตอร์มาหนึ่ง body rifle หนึ่งเอง scrap ห้าสิบ
ปะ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 
โอ้โห
พี่บินพี่พี่พี่ลืมตรงกลางป่ะพี่
อยู่ในเรือละพร้อมละ
ตรงกลางอะไรอ่ะ
ไอ้แต่ไอ้ตรงที่พี่ไปฟาร์มเมื่อกี้อะใช่ปะมันจะมีไอ้พี่จะฟาร์มไอ้ข้างๆใช่ไหมมันจะมีฝั่งข้างๆแล้วฝั่งกลาง
อ๋อฟาร์มแล้วฟาร์มแล้วฟาร์มแล้วอ่าฟาร์มแล้วฟาร์มแล้ว
พี่
เนี่ยพี่มันมีอีกฝั่งพี่จะขึ้นปะ
ยังขึ้นเหรอกูถือบ้องสองอันเลยนะ
เนี่ยพี่ตรงเนี้ย
พี่เอาบ้องยัดแม่งเลย
พี่จะขึ้นปะ
เอาเดี๋ยวเราขึ้นอ่ะ
จะขึ้นไปน่าจะเจอเลยอ่ะไอช่องเนี้ย
วู้ฮู้
กำลังขึ้นดู
ภารกิจ ภารกิจฟาร์มต่างของข้าได้สำเร็จแล้วร่วมไปด้วยดีนะ
เฮ้ยพี่แรปเข้าบ้านเลย
พี่เดินเลยกล่องสองสามรอบใช่เหรอคนดูไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพี่มันดักยิงอยู่
ใช่เหรอบอทเหรอ
เออ บอดบอดบอด
ไม่มึงจะให้โดดปะมึงจะให้กูจะให้ขึ้นแล้วบอก
พี่ขึ้นได้เลย
อ่ะนะสาม เฮ้ยเชี่ยไม่ได้สัตว์ไม่ได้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  ไอ้จู จู
พี่
พี่สองตัวไอ้สัส
พี่ขึ้นมาพี่
แบบนี้แสดงว่า
ตายหมดตายหมดตายหมด
เชี่ยสวย แม่เชี่ยจูแม่งอารมณ์จอว่ะ
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
เชี่ยเชี่ยจูแม่งของจริงอ่ะ ไอจูแม่งแบบอาชิเซมาเซอ่ะ
รวยไหมรวยไหมรวยไหม
เฮ้ยแมวไม่อยากกินน้ำมันดำ
ก็ได้ ของ component เกียร์มานิดหน่อยนะได้มาสี่เกียร์
สปริงเก็บดิจูกูเต็ม
ได้
อืม
ได้ได้อันนี้มาเยอะอยู่
ไอพี่มีห้องใส่ฟิวอีกแล้ววะ
เออ
บัตรโคตรเปลืองครับที่เนี้ย
ได้น้ำมันดำมาสามร้อยกว่านี่
แต่รวยนะ
มันรวย เฮ้ยเราวนกลับที่เดิมป่าวะ แต่เมื่อกี้เราไม่ได้มาฝั่งนี้ปะ
ใช่ปะ หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่เรามาเราก็ต้องเจอบอทปะแต่เราไม่เจอนะบอทอ่ะ
เออ ใช่ใช่ มัน
มันน่าจะเป็นอีกฟากอะพี่ ผมลองขึ้นไปดูข้างบนก่อน
อ๋อนี่ไงที่เดิมไอสัตว์ไอจู
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วบอทไปอยู่ไหนวะเมื่อกี้ เหี้ยงงวะ
ได้ scrap มาร้อยกว่า
เนี่ยห้องบัตรเขียวเนี่ยกูเจอเนี่ย
พี่กลับเรือดีกว่าไปดีกว่า
เบอร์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 
ปัญหาคือเรือไปทางไหนดีกว่า
นั่น คนดูบอกว่ากูวิ่งเลยกล่อง
ใช่
นี่นี่นี่
เรือทางไหนดีกว่า
นี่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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
<laughs> หลงไอ้เหี้ยหลง
เอ่อนี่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 อ่าโดดข้ามนี่ไป เออ อ่า
โอเค
อะไรอ่ะเอาของไปเลยอ่ะ
ไปแล้วมูฟดีกว่าเนาะ เฮ้ยอันนี้ห้องครัวอะไรวะ ไอจู
มันเป็นที่อะไรอ่ะ
ห้องบัตรไงบัตรบัตรเขียวไง
ห้องเนี้ย อ๋อนี่ห้องบัตรเขียวเหรอ
ของไม่เป็นไรของได้โทรโข่งเนี่ย
ปะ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 
เย็นนี่มีของด้วย
เฮ้ยโถไอจู
ครับพี่
อย่าเพิ่ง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  มีคอมพิวเตอร์อะตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมาดิคอมพิวเตอร์เออ ไปหมดแล้วล่ะ มูฟดีกว่าไปหาบัตรเพิ่มดีกว่าเรา ออยลิกปะไร
เที่ยไปแลบอีกแลบไปอีกแลบปะล่ะ แลบฝั่งขวา
ขวาล่างนะมันหนาวอะดิเฮียตรงนั้นนะใส่กอเหล็กไม่ได้อะ
ขวาขวาบนขวาบนขวาบน
เอาขวาเหล็กไม่เอาไปเถอะน้ำมันไม่พอเออเราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาเว้ยเราไม่รู้
กลับเลยนะ
อ่า